มาครับวันนี้มาซิมนำกันแซ่บๆครับผม ก้อยกุ้ง ก้อยกุ้งย่างนะครับ มาเลยครับเด้อมาซิมนำกันแซ่บๆครับผมมาคำแรกแหกมันในพี่น้องอยู่ดีไม่แห้งครับผม นี่กุ้งย่างหอมๆเลยครับ ยังหย่อยนะครับตอน มีบ้านกำแห้งเป็นไง พามาเบิ่งสวนผักครับผมแต่ว่าตอนนี้ยุ่งหลายหลาย หยิบแต่ผักหอม หอมแขกหอมแดง มาครับผมมาซิมแซ่บๆนำกันครับ แกมผัก ผักเต็มถาดด้วย โอ้ยท้องกระห้องก็ท้อง คำสองตัวใหญ่ๆครับ คำใหญ่ๆครับผม หลงปากก็ห้อง หวานผักชีใช่ครับ ผักชีเคย อยู่ข้างหลังนะครับผม หวานนี่เลยครับผม ฟ้าวถ่ายครับผม ฝนก็สิมาบ่ฝน แต่ว่าหันบ่มีลม แต่ว่ายุงมาตอม <laughs> ก้อยขาคันเบิดแล้วครับเดี๋ยวนี้ หวานหอมผม หวานหวาน เจ็บขา ยัง แซ่บนะครับ ผักสดมันจะกรอบๆ โอ๊ะ โอ๊ะ ยำหัวมันยุ่งนะ กุ้งไปย่าง มาก้อยครับผม หอม หอมดีปะโถ เอ้ย มาครับ เบียร์ครับ พี่น้องแซ่บๆ นำกันอยู่ดีมีแฮงครับผม มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ